ก็คู่ก่อนเรานะครับ คู่ก่อนเรามาเลเซียเจอกับมองโกเลียฮะปรากฏว่ามาเลเซียกลับมาชนะตามฟอร์มของตัวเองฮะหลังจากที่พลาดพ่ายแพ้ต่อเลบานอนครับแล้วยิงเยอะกว่าไทยซะด้วยนะครับประตูได้มากกว่ายิงมองโกไปอุตลุดเลยนะครับ เจ็ดศูนย์ เรายิงมองโกได้แค่ หกศูนย์ มาเลซัดไป เจ็ด ฉะนั้นจุดนี้พวกเขาตุนประตูได้เสียไว้เยอะนะครับต้องการชนะอีกหนึ่งนัดซึ่งนั่นเล็งเป้ามาที่ไทยนะชนะเพื่อลุ้นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองที่ดีที่สุดนะแต่กรณีนี้ต้องดูนะฮะว่าคู่ไทยกับเลบานอนจบยังไงซึ่ง line up นะครับของโค้ชวังธวัชชัยดำรงองค์ตระกูลนำทัพโดยวาริชชูทองนะฮะชัยพลอดทนแล้วก็มีชานนท์นะครับชานนท์ธรรมาเสริมพิชิตชัยเสียนกระโทกนะครับมายืนคู่กันประตูเป็นชมพัฒน์บุญเลิศในขณะที่กลางครับมีสิทธาบุญล่าธนกิจโชติเมืองปักและก็เสกสรรราตรีเป็นแกนเลยนะชุดนี้นะแล้วก็กองหน้ายศกรบุรพานะแล้วก็อีลาสนะครับตัวที่โดดเด่นจากนัดที่ผ่านมานะแล้วก็พร้อมทั้งศิรภพวันดีสิ่งที่เห็นก็คือค่าคณะคำยกยึดตัวจริงไม่ได้อันนี้เป็นตัวทีเด็ดนะฮะระดับเล่นไทยลีกมากมายหลายเกมก็สตาร์ทจากแกนที่คุ้นเคยนะไม่ค่อยเปลี่ยน line up เท่าไหร่ซึ่งวันนี้บอกเลยครับเป็นเกมที่วิเคราะห์ยากเมื่อฝนละเลงมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับเกมทั้งสองทีมจึงเน้นการโยนไปโยนมาครับเพราะว่าถ้าจ่ายเรียกกับพื้นก็ติดขัดเหมือนสระว่ายน้ำนะฮะน้ำขังเป็นจุดๆเหนื่อยนะครับเหนื่อยแต่เห็นทรงว่าเราได้โอกาสเยอะกว่าแล้วก็ครองเกมมากกว่าทางด้านฝั่งเลบานอนอาจจะเป็นเพราะว่าเราคุ้นชินนะฮะกับสภาพอากาศแบบนี้นะในช่วงนี้นะเล่นในลีกก็เล่นกันแบบนี้ฝนตกก็ลุยๆกันไปนะแต่เลบานอนเนี่ยเกมติดขัดไปไม่ได้เลยของเรามีการซัดเยอะมากนะครับไล่มาตั้งแต่การซัดของยศกรบุรพาที่ชนเสาดังปั้งนะตั้งแต่นาทีที่แปดถือว่าวันนี้แนวหน้าของเราเนี่ยได้โอกาสคือเขาซัดเลยนะแล้วก็หวาดเสียวในทุกระยะนะยศกรนี่กดทุกช็อตนะแม้กระทั่งในอีกสองนาทีถัดมายศกรบุรพารับบอลจากกลางสนามครับแล้วก็ยิงไกลใส่ทันทีนะเพราะว่าเห็นว่าผู้รักษาประตูออกมาแล้วระยะนี้นะครับถ้าแม่นหน่อยบอลโด่งๆนะมีโอกาสเข้าฮะประตูเสียหลักไปแล้วแต่บอลมันเตะไม่ขึ้นจริงๆติดน้ำนะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูรับเอาไว้ได้จะเห็นว่ายศกรนี่เล็งยิงในทุกมิติจริงๆนะฉวยโอกาสหลายครั้งอีกครั้งนะครับจังหวะพลิกแล้วซัดนะฮะใส่ผู้รักษาประตูก็รับเอาไว้ได้หรือจะเป็นจังหวะลองยิงไกลจากแดนกลางนะฮะเข้าซองผู้รักษาประตูใกล้เคียงที่สุดเนี่ยผมยกให้เป็นจังหวะของกัปตันทีมเสกสรรราตรีนะฮะลูกเปิดจากด้านข้างจากธนกฤษโชติเมืองปักนะครับข้างฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นอิกลาสนะครับเล่นแล้วก็สลับธนกฤษเข้ามาโยนลักษณะนี้นะโยนเข้าไปลูกนี้โขกเต็มๆใครเห็นก็ว่าเข้าฮะแต่ในสนามฝนตกแรงครับมองทิศทางบอลไม่ดีโขกเต็มๆกระบาลแล้วครับแต่พุ่งออกไปเฉยฮะนี่แหละโอกาสนี้แหละสำคัญที่สุดที่ควรจะเป็นประตูขึ้นนำให้ไทยก่อนนะฮะซึ่งนาทีแรกตอนนั้นนะผมว่าโอ้เข้าแน่นอนแต่ไม่น่าเชื่อว่ามงออกอีกช็อตหัวกะโหลกนี่ชัดๆเลยนะของยศกรบุรพาอีกแล้วขุดดินเต็มๆจังหวะนี้ฮะบอลไม่พุ่งอีกแล้วนะเลียดไปกับพื้นประตูรับเอาไว้ได้นะก็ทำให้เลบานอนโชคดีนะที่ไม่ เสียประตูจากโอกาสที่หลากหลายของไทยนะก็จะเอาศัยจังหวะนานๆทีได้โต้กลับซึ่งจังหวะชัดเจนที่สุดของเลบานอนเนี่ยคงจะเป็นจังหวะที่เขาได้จังหวะหลุดเดี่ยวแล้วพาทัวร์ไปนะจังหวะนี้ก็คือเรากะพลาดจริงๆนะบอลยาวๆมาแล้วตกแล้วบอลไม่แบบว่าติดน้ำเลยนะฝั่งเลบานอนนี่น้ำจะไม่ขังเท่ากับฝั่งเราก็ลากดุมๆจนจะได้ยิงอยู่แล้วนะครับสุดท้ายเป็นชานนท์ธรรมาเสียบเข้าไปเต็มๆลำซึ่งชัดมากนะครับโดนขาเต็มๆนะถ้ามี วี อาร์ ในนัดนี้ไทยเสียจุดโทษแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอลไม่มีโดนเลยฮะโดนขาเต็มๆต้องบอกว่าเสียบแม่นจัดแต่แม่นขา เออตรงนี้บอกเลยโชคล้วนๆนะกรรมการมองไม่ทันหัวเต็มลำเต็มดอกนอกนั้นก็เป็นฝั่งของไทยครองเกมเข้าใส่นะพยายามชิ่งกันเร็วพยายามตัดหลังนะพยายามวิ่งฟัดนะโดยเฉพาะฝั่งของอิกลัสนะฮะลุยโคตรนะวิ่งชนปักปักปักนะเร็วมากพยายามขยัน speed นะฮะไถบอลไปยาวๆนะวิ่งตามเปิดอย่างเงี้ยต้องบอกว่าเขาทุ่มเทจริงๆนะก่อนที่กรรมการจะทำการเบรกเกมนะครับเพราะว่าฝนตกจนเล่นไม่ได้นะแล้วเกมก็ไร้อรรถรสแล้วรีดน้ำก็ช้าๆนะการเตรียมการไม่ค่อยดีคนน้อยนะฮะค่อยๆรีดกันออกไปกว่าจะเตะได้ก็ปากันไปเกือบสี่ทุ่มเอากันแบบว่าทรมานทรกรรมนะฮะนึกว่าจะเลื่อนนะพอกลับมาเตะนี่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะฮะเลบานอนโดนสั่งมาโยนยาวอย่างเดียววัดด้านหน้าอย่างเดียวไม่มีการทำเกมใดๆทั้งสิ้นนะของไทยนี่ยังมีการเชื่อมการเซตกันเพียงแต่ว่ามันติดขัดอย่างอีคลาสเนี่ยก็พยายามที่จะลากตะลุยเข้าไปนะลักษณะท่าทางเขานี่ยังกับมูฮัมหมัดอุมามูซาในวงการฟุตซอลแข็งนะครับเราเห็นก็รู้ว่าแข็งแต่ว่าไปแล้วติดน้ำชะงักทางการวิ่งของแกก็เลยไปไม่สุดการกลับมาเตะกันก่อนจบครึ่งแรกก็เลยไม่มีโอกาสในการจบสกอร์ทั้งคู่นะครับมีแต่ช็อตเด็ดๆที่แบบการละครนะฮะของฝั่งเลบานอนครับคือจังหวะปะทะกันน่ะเลบานอนก็ได้ไล่เตะขายศกรบูรพาแต่ยศกรเนี่ยมีสะบัดแขนไปนะไล่เตะขายศกรสะบัดแขนดันตัวออกไปแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะผู้เล่นเลบานอนก็ไม่ล้มนะฮะก็ยังไม่เจ็บเออพอแบบจะเข้าไปตึงไปเอาเรื่องยศกรบูรพานะกะไปชนอกชนไหล่ยศกรไม่เอาด้วยนะฮะแกเอามือปิดตาฮะเจ็บดีกว่าครับลงไปนอนเพื่อที่จะเรียกใบแดงจากยศกรบูรพาอย่างฮาเลยช็อตนี้มันโดนอ่ะมันโดนนะมันโดนหน่อยๆอ่ะแกก็เตะเขาเหมือนกันเตะยศกรเหมือนกันก็โดนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าล้มลงไปตรงนั้นอ่ะกรรมการอาจจะนี่ได้แต่ว่าอันนี้ความรู้สึกช้าจะไปเอาเรื่องเขาก่อนไปชนก่อนแล้วอ้าเจ็บหนักครับให้ตายเถอะเพื่อนไม่แหลกวะหรอกกลับมาต่อครึ่งหลังเลบานอนก็ยังเล่นเกมในสไตล์เดิมอยู่นะฮะก็คือการโยนขึ้นหน้าอย่างเดียวไม่มีเวลามาต่อบอลให้ยุ่งยากแล้วก็โอกาสหนแรกๆที่บอกว่าจะแจ้งที่สุดของเลบานอนมาปุ๊บได้ประตูปั๊บอันนี้ผมช็อกสุดๆไปเลยเพราะไม่คาดคิดว่าจะเสียแบบนี้เพราะเกมเราดีกว่าตลอดเรามาเสียเนี่ยจากลูกที่เขาได้เตะมุมนะครับเริ่มครึ่งหลังได้ไม่นานเราประกบไม่ดีครับตรงนั้นยืนอยู่ตั้งหลายคนปล่อยให้คนเดียวยืนหัวโดอยู่เรากระโดดไม่ขึ้นโขกย้อนเข้าประตูไปนี่แหละปัญหากองหลังรูปร่างเล็กเล็กยูยี่สิบสามแล้วยังใช้กองหลังที่รูปร่างไม่ใหญ่พิชิตชัยเสียงกระโทกยังก็ไม่ได้สูงนะก็โดนไป หนึ่งศูนย์ นะเราก็ได้เสริม ชนพัฒน์บัวพันธ์เข้ามาช่วยตรงนั้นด้วยเป็นทุกชุดเลยและตัวที่เราเติมนะก็มีในตัวรุกด้วยที่เราต้องการอย่างค้าคณะคำยกค้าคณะคำยกก็เป็นจุดเปลี่ยนนะครับให้เรากลับมาตามตีเสมอได้ก็รออยู่นานนะไม่รู้ว่าร่างกายเป็นไงนะก็ลงมาในครึ่งหลังนี่แหละก็ไปปั๊มบอลจากฝั่งของเลบานอนมาได้ฉกฉวยโอกาสเลบานอนเสียเหลี่ยมเลยแล้วก็เขาก็เปิดเข้าไปด้านในนะแต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ยเขาควักอยู่ สองสาม รอบอ่ะมีเวลาควักมาแต่ไกลอ่ะเอาละทำยังไงดีโอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะเสกสรรราตรีจูดเบอร์ดิงเสกโอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะก็ชี้ไปด้านหน้าเปิดมาเลยนะก็วิ่งเข้าไปยิงฉลาดมากสองคนนี้เล่นทันกันก็เป็นคนที่โดดๆขึ้นมาในเด็กรุ่นนี้นะเออประสบการณ์เล่นในไทยลีกก็สูงพวกนี้เข้าขากันเป็นอย่างดีตีเสมอไทยได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ใช้เวลาบทอยู่นานนะฮะนาทีเจ็ดสิบสองที่มาทำได้นะฮะเออแล้วก็เกือบเสียประตูในอีกไม่กี่นาทีถัดมาก็คือลูกฟรีคิกเออเรายิงแล้วประตูของเราเนี่ยเลือกที่จะรับซึ่งรับหลุดนะฮะรับหลุดในความซวยแต่ความโชคดีก็คือขาเขาไม่ประสานกันนะฮะสองขาไปแย่งกันยิงมันก็เลยติดเองเลยนะโคตรฮาจังหวะนั้นเรารอดไปได้นะฮะก็วนเวียนอยู่นั้น สองสาม ครั้งที่จะได้ประตูเรานะแต่ประตูก็ช่วยเซฟคือหลังเราเนี่ยรู้สึกว่ารั่วจัดจากเกมที่เอาเราตีเสมอได้ก็คิดว่าเราจะได้เปรียบนะแต่กลับกลายเป็นว่าเกมต้องมาเสียเปรียบจากการโดนเข้าสวนกลับเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วลูกโด่งเราไม่เคยแก้แม้จะเอาชนะพัฒน์ลงมาเรายังคงโดนบอมเข้าหน้าแล้วสุดท้ายก็เสียจากฟรีคิกนะฮะลูก สองหนึ่ง ที่เขาขึ้นนำก็มาจากฟรีคิกเหมือนเช่นเดิมนะผิดแล้วไม่แก้ไขชนะพัฒน์เนี่ยมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยคนที่ตามประกบนะฮะคือชานนท์ทำมาต้องตามประกบด้านหลังนะตามมาดีๆปล่อยเขาสลัดหนีมาได้คือตามไม่ทันหมดมีแต่ยิงแขวแกแสกแล้ววันนี้ยอมรับเลยสารภาพโขกเต็มเต็มกระบาลคือปล่อยกันมาโขกเน้นๆแบบนี้เลยนะทีมชาติไทยไม่เคยแก้กับลูกโด่งนะชุดใหญ่เหมือนกันก็จะโดนฟิจิเหมือนกันนะลูกโด่งอ่ะคือถ้าฟิจิคมก็มีโดนสักลูกอ่ะขนาดฟิจิเรายังแพ้ในเรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศวันนี้เราโดนสองดอกในลักษณะเดียวเนี่ยนัดหน้ามาเลยเห็นจุดอ่อนแล้วแต่หลังจากนั้นเลบานอนก็มาโชว์เหวอนะถัดไปอีกไม่กี่นาทีไทยมาตามตีเสมอได้นาทีแปดสิบแปดเรามาตีเสมอสองประตูต่อสองโคตรเดือดนะเป็นเขาพลาดเองนะต่างฝ่ายต่างพลาดอันนี้คือประตูของเขาเต็มๆเลยนะที่พลาดให้กับเราชกแล้วบอลไปเข้าทางชนัทบัวพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงลงมาโขกตีเสมอให้กับทีมชาติไทยลูกนี้ต้องบอกว่าฟ้าลิขิตมาแล้วประทานมาให้อย่างงามนะฮะไม่ล้ำหน้าด้วยเออลูกจะเข้ายังไงมันก็ต้องเข้านะสถานการณ์เช่นนี้ท้าทายเหลือเกินสำหรับทีมชาติไทยเพราะต่อให้นัดหน้าถ้าเสมอกับมาเลยังไงก็ยังไม่ได้การันตีว่าจะเข้ารอบสิบเอ็ดกลุ่มเอาแชมป์จากสิบเอ็ดกลุ่มแล้วก็เอาอีกสี่ทีมที่เป็นรองนะฮะรองแชมป์กลุ่มฉะนั้นสิบเอ็ดกลุ่มเอาแค่สี่ทีมนี่มันเสียวมากนะผมว่าห้าแต้มไม่ปลอดภัยถ้าเราจะไปเสมอมาเลจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเราชนะมาเลเราจะมีเจ็ดคะแนนนะครับเลบานอนเช่นกันเลบานอนนี่ยังไงก็ชนะมองโกอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะยิงตุนไว้เยอะแค่ไหนเท่านั้นเองกลุ่มนี้อาจจะกอดคอเข้ารอบก็ได้นะครับแต่เรางานยากกว่าเลบานอนเลบานอนโอกาสเข้ารอบสูงเลยเรางานยากกว่าเรายังครึ่งผีครึ่งคนในการเจอกับมาเลเซียนะครับวันนี้เรามีเพิ่มเป็นสี่คะแนนกับการบวกอยู่ที่หกมาเลก็บวกหกเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ ลูกยิงเราขึ้นมาเยอะกว่ามาเลแล้วเราบวกอยู่เยอะกว่าเลบานอนแต่เชื่อว่าเลบานอนถล่มอุตลุดแน่นอนใส่มองโกเพื่อตุนนะฮะไม่ต้องไปห่วงเลบานอนเอาเรากับมาเลก่อนใครชนะโอกาสเข้ารอบสูงเลยฮะกลุ่มนี้มาเลผมว่าไม่ยอมเหมือนกันโอ้โคตรเดือดโคตรดราม่าเลยเช่นนี้ไทยเรายังไม่ได้เข้ารอบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องชนะมาเลให้ได้สถานเดียวนั่นคือฟอร์มที่เราเห็นในวันนี้นะครับปัญหามีให้เห็นแต่สิ่งที่ต้องชมก็คือฝนตกแล้วสู้กันสุดหัวใจอย่างชานนท์ทำมาในพลาดนะก็มีลูกที่ทำได้ดีเหมือนกันก็คือการพุ่งเข้าไปเสียบแบบเส้นยาแดงผ่าแปดโดนบอลเต็มๆนะแกก็เย้ แต่ข้อผิดพลาดเยอะกว่าต้องไปแก้ไขนะน้องแต่ยอมรับใจสู้ดีจริงๆนะฮะในชุดนี้นะใจสู้ใจบทแบบเอาอะดูแล้วสภาพเกือบไม่ไหวเหมือนกันนะแต่ตีเสมอได้ถือว่าโอ้ยังรอดบุดหวิดอยู่จ้ะเกือบตายคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า